แนะนำตัวทีละคน
ได้ค่ะ
ชื่อแล้วก็จังหวัด
ได้ค่ะ
เริ่มจากคนแรกเลย
สวัสดีค่ะ ฮานา วริษยาแสวงการ Miss Universe นครพนมค่ะ
สวัสดีค่ะ พลอยสัตย์ศรีนันกุลา Miss Universe ขอนแก่นค่ะ
สวัสดีค่ะ วาเนสค่ะ Vanessa Desiree Timhede Miss Universe พัทลุงค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวนิชเรืองทอง กรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีค่ะคาราดิจทามาร์ชัล Miss Universe ราชบุรี
งั้นเรียกเป็นจังหวัดละกันนะครับแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับกับรอบสปีทำการบ้านมาหนัก เริ่มที่
เอาคนแรกเลย
ก็สำหรับฮานาเลยนะคะทำการบ้านมาก็ค่อนข้างหนักมากๆ มีการไป train มานะคะ อยู่หลายครั้งมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ออกมาพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด แล้วก็ได้ inspire อีกหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ยังมีเด็ก ๆนะคะ ที่อยู่ในโครงการฮานาที่กำลังรอฟังฮานาอยู่ฮานาก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ได้มาส่งเสียงของฮานาบนเวทีนี้ค่ะ
ทีละคน
ค่ะก็ อันดับแรกต้องบอกว่าดีใจมาก ๆ ที่ได้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย เพราะว่าพลอยทำงานค่อนข้างหนักมากกับทีมขอนแก่นในเรื่องของการเตรียมข้อมูล เตรียมเนื้อหาต่างๆ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเข้ากองก็คือแบบ เราทำงานเตรียมข้อมูลกันตั้งแต่ ช่วงเย็นจนถึงแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแทบจะทุกวันเลย ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ ภูมิใจมาก ๆ ที่ตัวเองได้ใช้ทักษะในด้านของการสื่อสารมวลชนที่ที่เราได้ร่ำเรียนมานะคะ มาเป็นตัวแทนเสียงแล้วก็ส่งเสียงนี้ออกไปให้กับผู้คนได้รับรู้ค่ะ
ส่วนสำหรับวานะคะก็ต้องบอกก่อนว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่านี่เป็นเวทีแรกของวานะคะ จากเด็กวิศวะคนหนึ่งอยู่ๆจะมาใช้เสียงของตัวเองในฐานะนางงาม แต่รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มาพูดนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกับหลายคนได้บอกกับเขาว่าเขาก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับของแพรวเองก็ต้องบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ challenge แล้วก็ท้าทายเนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็พิจารณาตัวเองอยู่แล้วว่าเรื่องของ speech เนี่ยยังเป็นจุดอ่อนของเราอยู่ ถือว่าวันนี้ เกินความคาดหวังค่ะต้องบอกต้องบอกไว้ตรงๆว่าเกินความคาดหมายมากๆที่สามารถที่จะทำได้จนถึง top สิบแต่ว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยคือการทำอย่างเต็มที่ที่สุด แล้วก็เรายังคงพูดกับตัวเองเสมอว่าไม่ว่าจะออกไปพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้พูดจากหัวใจตัวเอง แล้วก็วันนี้พอได้ทำมันอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี้ค่ะตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่า I would I didn't think I would make it this far, but I'm so grateful that I was able to share my voice and share my honest perspective with the entire universe today, because I prepared day and night trying to figure out how I could convey my message and how I could convey myself and what I wanted the universe to see. And I'm so glad that the universe has decided that I can stand with these ten lovely ladies here. So I'm just eternally grateful for that.
ขอถามเรื่องมีใครที่เก่งมีใครที่โชคดีที่เก็งคำถามมาแล้วได้คำถามนั้นไหม เข้าเป้าเลยเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มี
ไม่มีคือถ้าเป็นอย่างของแพลเองอะเราก็จะเราก็จะเกรงมาจากธีมของงานก็คือ inspire you to to the universe ส่วนใน
ใช่
part ของการจับคำถามในตอนหลังคือเรื่องของ surprise ล้วนๆค่ะ
แล้วคู่แข่งของแต่ละจังหวัดของแต่ละเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ
มีความกลัวหรือเกรงอะไรกันไหม ในการที่เราต้องเออ
สายแข่งกันหมดเลยอ่ะ
จริงๆไม่ไม่กลัวเลยค่ะ เพราะว่าพลอยมองว่าแต่ละคนไม่ได้ไม่ได้ทราบคำถามหรือว่าทีมของคำถามมาก่อนอยู่แล้ว ดังนั้นอ่ะทุกคนคือ set zero แล้วก็ใช้พลังความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดที่ตัวเองมีเพื่อแบบแสดงมันออกมาให้ทุกคนได้รับรู้วันนี้ก็ถือว่าไม่น่ากลัวเลยค่ะ
ถ้าให้คะแนนแต่ละให้คะแนนตัวเอง ว่าทำได้ดีแค่ไหนเต็มสิบ
วันนี้สำหรับฮานาฮานาให้แปดค่ะเดี๋ยวคิดว่าสามารถที่จะทำ performance ให้ดีกว่านี้ได้ เพราะวันนี้รองเท้าแอบหลวมนิดนึง แอบกระลุกกุกกักไปบ้างนะคะ แต่รู้สึกว่าในบ้าน
กระลูกุกกัก
ในด้านของการตอบคำถามก็รู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้ตอบไปแบบนั้นแล้วค่ะ
อีกอีกอีกสองเปอร์เซ็นต์ที่หายไป รู้สึกว่ามันพลาดตรงไหน
ในเรื่องของรองเท้าใช่เพราะว่ามีแบบสะดุดบ้างอะไรบ้างเพราะรองเท้าค่อนข้างหลวม
รองเท้าเลยอ๋อ แสดงว่ามีผลเลยใช่ไหมคะ รองเท้ามีผลเลยกับการตอบคำถาม
มีผลจริง ๆ เลยค่ะ จริง ๆ แล้ว outfit หรือว่ารองเท้าเนี่ยคือมีผลต่อความมั่นใจมากๆจริงๆ
ทำให้เรากังวล
เต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่
ในส่วน ส่วนตัวพลอยให้ตัวเองเก้าค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ตัวเองทำได้เต็มที่มาก ๆ แล้วก็พูดออกมัน ออกมาด้วยใจแล้วก็ความมั่นใจของตัวเองล้วนๆอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกแอบตื่นเต้นหรือว่าแอบประหม่าแต่สุดท้ายเราก็สามารถควบคุมมันได้ อันนี้ก็ถือว่าภูมิใจในตัวเองมากๆที่ได้มายืนใน top สิบค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หายไป
ก็คือเรื่องของความตื่นเต้นเล็กน้อยที่ในตอนเริ่ม เพราะว่าพลอยจะมี ถึงแม้ว่าเราจะผ่านมาหลายเวทีตอบคำถามมาเยอะพูดมาเยอะแต่สุดท้ายแล้วเวลาที่เราจะต้องออกมาพูดต่อหน้าสื่อมวลชนมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราแอบตื่นเต้นในช่วงเริ่มต้น แต่พอเราได้พูดไปมันเหมือนกับว่าโอเค เราได้คุ้นเคยกับเวทีกับสถานที่กับตรงนั้นแล้ว มันก็สามารถไปต่อได้ใช่
เอาละครับคะแนนเต็มสิบให้ตัวเอง
สำหรับวาวาให้สิบเลยค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเก่งที่สุดนะคะ disclaimer ก่อน แต่เป็นเพราะว่า I already did my best แล้วถ้าเกิดอันเนี้ยคือ best version ของวาในณตอนนี้ ในอนาคตวาก็จะเป็น the better version ได้อีก แต่ว่าเชื่อว่าวันนี้คือวาทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ค่ะ
ขอชื่นชมน้องอีกคนหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ฟังน้องอยู่เรารู้สึกว่าเป็นหนึ่งคนที่เราประทับใจในเรื่องของ speech มากๆคือเป็นการมาเยือนเวทีนางงามครั้งแรก
ใช่ ใช่
แล้วสามารถที่จะพูดและตอบคำถามได้ขนาดนี้คือ respect มากๆค่ะ
เราชื่นชมไปน้องน้องไปแล้วเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ
น้องพูดอะไรนะ ก็คือของเราวันนี้เราให้ตัวเองอยู่ที่ เจ็ด คะแนนค่ะ ในส่วนของส่วนที่ขาดหายไปหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมความตื่นเต้นเนาะสองคือคอนเทนต์ที่พยังรู้สึกว่าเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้สามก็คือเรื่องของการใช้น้ำเสียงนั่นเองค่ะ
อีกสามเปอร์เซ็นต์นี่ต้องไปไอ้นี่ตัวเอง
อยู่แล้วทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่คืออย่างที่บอกว่าเรารู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร
แล้ว
แล้วเราก็ไม่ได้อยากกลับมาแล้วยังอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราพูดจบลงไปทุกรอบเรากลับไปแล้วเราจะไปนั่งทบทวนตัวเองเสมอแล้วเราก็บอกตัวเองว่าอะไรที่เรายังจะต้องไปฝึกต้องไปเพิ่ม แล้วเพื่อเพื่อที่จะทำให้ดีขึ้นในรอบต่อๆไปค่ะ
ว่าแปดค่ะว่าตอนนี้ I I felt like I get I let my nerves get the best of me today. I think I think I'm still in awe of the fact that I get to stand in front of everybody today and have the world hear my voice. So I think that I kind of felt nervous and I think I rushed myself a little or spoke a little too slow, but I always think that there's room for improvement, and I think that every person has room to grow. So I'm really excited to show you all my journey of growth.
กลุ่มเราฝากถึงเพื่อนๆนางงามที่ คนอื่นๆแล้วกันเพราะว่าใกล้จะเข้ากองแล้ววันที่สองนี้แล้วฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราก็ติดตามภารกิจของพวกเราด้วยในการคว้ามง
จะเข้าสู่ไอ้นี่ละ การประกวดแบบ
ให้ตัวแทนพูดก็ได้ค่ะ
ให้ใครก็ได้เป็นตัวแทนก็ได้
อ๋อ
เดือนหน้าแล้ว
จะ ฝากถึง พี่ๆแฟนคลับก่อนละกันค่ะพี่ๆแฟนคลับนางงาม ว่าอยากให้ส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆ เพราะว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการประกวดนางงาม ไม่ว่าเราเจอกับสถานการณ์อะไรกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆ
ครับ
แล้วก็อยากจะให้กำลังใจทั้งตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆที่ไม่ได้เข้ารอบด้วยก็อยากจะเป็นกำลังใจ
ครับ
อยากให้เป็นตัวเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ ถ้าเราเต็มที่กับมันแล้ว มันจะไม่มีคำว่าเสียดายเกิดขึ้นแน่นอน
อยากเสริมอะไรไหมครับ
ก็อ๋อก็ฝากวันที่สองนะคะ ที่จะเป็น
รายงานตัว
วันที่ห้าค่ะ
วันรายงานวัน
เอาวันที่สอง
ที่สองวันที่สองวันที่สองคือวันรายงานตัววันที่ห้าก็คือจะมีรอบของผ้าไทยเนาะแล้วก็ไทย textile quiz นั่นเองนะคะ แล้วก็ทริปที่ภูเก็ตรับรองว่าสนุกแน่นอน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกิดไหม
โอเคโอเคมาพอไหม
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณกลุ่มนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
แต่หนูปวดขาแล้ว
จริง
หนูเหงาอ่ะ
ไม่เลย